สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพนะครับ วันนี้ผมวิทย์สวิ SILAON นะครับจาก SILAON Photo นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเบื้องหลังการถ่ายภาพรับใบประกาศของน้องๆ พี เอ็น หรือว่า น้องๆบัณฑิตผู้ช่วยพยาบาลนะครับ พอดีผมได้ น้องๆบัณฑิตมา หนึ่งกลุ่มมีสี่คนนะครับ ก็นัดน้องเขาไว้ตอนเช้านะครับ ถ่ายสี่คนแต่แน่นอนแหละครับว่าเรานัดสี่คนบัณฑิตเราไม่มาพร้อมกันเป็นแน่แท้แน่นอนนะครับ กล้องที่เราจะใช้ถ่าย รับบัณฑิตวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้อง Nikon ดี แปดร้อย นะครับ เลนส์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีเลนส์แปดห้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าของ Sigma นะครับ แล้วก็กล้อง Sony นะครับ ติดกันกับเลนส์ kit ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด นะฮะ Sony เนี่ยจะใช้ถ่ายน้อยที่สุดนะ เพราะว่าจะใช้ถ่ายในกรณีที่เป็นภาพคู่แล้วก็พื้นที่ที่ถอยมันไม่พอ ผมจะใช้กล้อง Sony ถ่ายนะติดกับเลนส์ห้าสิบนะครับ เพราะว่ากล้อง Nikon ผมไม่มีเลนส์ห้าสิบนะ เพราะผมมีแปดห้าแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าของ Sigma นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นเลนส์ kit ไปนะฮะ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นกล้อง Nikon ติดกันกับเลนส์ แปดห้า หนึ่งจุดแปด แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้า Sigma หนึ่งจุดแปด Art โอเค ประมาณนี้
มาค่ะคนต่อไป โอเคค่ะมา ว่างว่างกระเป๋าไว้ก็ได้ละ สองข้างเลยสองข้างเลย ยิ้มสวยๆร่วมหนึ่ง เอากอดแอลก็ได้ก็ได้กอดแอลกอดแอล กอดแอลกอดเออกอดเออไว้บิดหน้ามาพี่นิดนึงก็พอ
อุ้ยหัว
สวยงาม
ฉันย่างมากพอดีหันล็อกควักมือแบบแบบฉันก็ว่ามันใจแล้วว่าควักไปให้กันย่างไปให้กันควักมือ
พร้อมค่ะสามสองหนึ่ง
ควักเมื่อกี้สิล่ะ แล้ว ดูดูสิ
พี่ขอ mini heart หน่อย
มาพี่ไม่ได้ลืมเราหรอกมัน
โอเค มา
ผู้แด
สาม
เจ็บแพ้ว
สองหนึ่งสวยนั่งค่ะ
ไอพี่แอมแหมเข้าแมทเองหน่อย อ๋อ อันขาวๆหน่อย ต้องซื้อก็ชอบไปกิน
สามสอง
เพื่อที่มือหลังร่วมกันไป
ดูก่อนนะ
ตะกี้มันปืนพระเจ้าก่อ
อ่าโอเค
ตะกี้มัน
สามสองหนึ่งมือฝั่งนั้นจับหมวกให้พี่หน่อย
ปื้มกันแหละกันไป
ใช่ค่ะอ่ามองประมาณนี้ครับมองต่ำแบบเมื่อกี้อ่ะโอเคสวย
มึน
มาพร้อม สามสองหนึ่ง
ตอบว่าตอบตอบว่าตอบ
อีกรูปหนึ่งครับผมค้างไว้ก่อนนะ สามสองหนึ่งมองไปทางนี้ค่ะมองไปทางนี้ อ่าโอเค ยุ่งไล่จอยเลยตอนนี้
อ่าสวย
โอเค ระหว่างรอกันอยู่ เตรียม พี่ไปเตรียมเตรียมไปหาผู้แบบพร้อม เลี้ยงเขายังไม่ได้ไป แม่มันดีที่สุด สี่คน ฮะ เบิดได้บ่ โอ้โห แม่นแต่คนกลางๆ
จ้า
สามสองหนึ่ง เอาเจ็ดสิบสองร้อยมาทายมุมนี่
ขี่รถกลับบ้านแล้วนั่นนะ
โอ้ยน้อง สวยครับขออีกรูปหนึงเลยขออีกรูปหนึง
ไอ้ไอ้เรื่องกลับไปวะ
ขอค้ำทางนี้หน่อย
จ้า
ครับครับครับ
ถ้าลูกน้ำมู
สวย
ขอถ่ายกับแก๊งนี้หน่อย
อย่างนี้เหรอ
ใช่มาถ่ายรูปกัน
หยิบได้มาทางนี้นิดนึง
เรื่องจังไรไว้ใจหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ตามให้มาให้น้อง
ปะทุปะทุปะทุ โอเคค่ะอ่าอย่างนี้สวย
ก็เดี๋ยวก็
เงยหน้าขึ้นค่ะเงยหน้าขึ้นโอเคสวย มือทางนั้นจับหมวกจับหมวกจับหมวก จะไปหมวกอ่าโอเคครับผมสวยงาม
พี่แต้มเขาทายยังไงอีกบ่ ที่พี่ส่งต่างอยู่สนามบิน
ค้างไว้จ้า พร้อม
เขาบอกสิฟังเขาบอกกัน
นั่งล่ะนั่งนั่ง
เราไปห้อง
นั่งคือมูนั่งอ่ะ อืมนั่นละ
ว่าไปสนามแล้วก่อน
ทำมันเปล่าไป
พร้อมพร้อม โอเคค่ะได้ สามสอง อีกนิดนึงนะ
ขอเธอสีอย่างคุณยืนมา บ่รู้แล้วอยู่ทางไหนเว้ย
มองมาทางนี้
บอกว่าสิบอกว่าเอิญเจ้าอยู่
ทำข้างแล้วมองมาทางนี้
แล้วก็นั่งแนมอยู่หั่นเด้
อ่ะโอเคสวยครับค่ะ
เตรียมมาถ่ายรูปกัน
พร้อมนะครับ อีกรูปหนึ่ง พร้อมนะ ห้องแค้นกันไหม เออ แมนสามสองหนึ่งเดินมา หันหน้าคุยกัน เรียบร้อย ไปเขาอันนั้น ของสมุดเอาแล้วบ่ของสมุดอ่ะ ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้กันนะจ๊ะ
แอร์เย็นๆโอเคมา เข้าบ้านละ หลังบ้านเข้าบ้านแล้วลูก
ต่อไป
<laughs> ทำไทยรีสอร์ท พอละไปเสียเวลาไปเอา โอเคค่ะ
เอา เดี๋ยวว่าเหรียญน้ำห้อง ทางนี้ได้ปะเนี่ย
เออมา เหี่ยวเราไปไม่ก็เลย
เที่ยวเรา
การบอกคุง
ผู้ใด
ระวังอย่าง
ออกสายกองนะ
อุ้ย มันสิปิดตั้งแต่แล้วพี่แปม ไม่พี่แก
นี่ก็ได้ คือยังเขาบังคือยังเขาบังแดดนะ มา สามสองหนึ่งมองกล้องมองกล้อง โอเคครับผมมา พร้อมสามสอง ว้าวอีกรูปหนึ่ง สามสองเอาหัวชนหาคนตรงกลางไว้จ้านั่นละสามสอง คนตรงกลางเหลือกตามองข้างบนครับเออสามสอง
เหลือกตาค่ะ
โอเคจ้า ค้างนะครับ สามสอง พี่ขอมองไปที่หนังสือเลย สวยอีกรูปนึง ขอมองกล้องกรีดหนังสือใหม่ขอมองกล้องทีนี้ กรีดที่ยังเขากรีดที่ยังเธอกรีดเมื่อกี้นี่เดี๋ยวจะมามองกล้อง
เปิดเปิดแมนเปิดอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ปล่อยวึบมาซื้อ ฟังบอกก่อนนะครับรอสั่ง สามสองหนึ่งปล่อย อ่าโอเคครับผม ไปละเขา ยังอยู่สองคนมาบัดนี้ ยังอยู่สองยังอยู่สาม
ยังสามจะไปอีกคนนึง
ถอยหลังอีกละถอยหลังอีก โอเคพ่อ สามสองหนึ่งยิ้มหน้ากลับมาทางนี้นิดนึงยิ้มจ้ะสวยงามรูปหนึ่ง มา หันหันหันหลังเขานี่หันหลังเขา โอเคค่ะอ่ะอย่างนี้นะเราแตะเบาๆแตะตรงหูเบา
วางขาสวยๆอย่าลืมวางขาสวยๆเด้อ
โอเคไหมค่ะ สามสอง พิงหัวไปทางนี้พิงหัวไปทางนี้ เอียงทางนี้ บอบอบอทางนี้เนี่ย เอียงเขาเออโอเคค่ะอย่างนั้นแหละมือฝั่งนี้จับตัวนี้ไว้นี่ โมเมนโมเมนโมเมนอันนี้วางไว้สิโอเคครับผม อ่ายิ้มสามสองสวยครับอีกรูปหนึ่ง สามสอง สวย ต้องค่ะโอเคสวยงาม สามสอง อีกรูปหนึ่ง เอาหนังสือมาปิดหน้าหน่อยเอาหนังสือเล่มไหนก็ได้
ครอบครัว เป็นคนรักครอบครัวค่ะ
โอเค สามสอง ปิดมาอีกนิดนึงโอเคอีกนิดนึงเอามาปิดปากข้างล่าง นะครับนี่หน้าขึ้นมาปิดปากเลยปิดปาก เอาขึ้นมาหอดจมูกโอเคนั่นแหละ สามสองอีกรูปนึง ค้างไว้นะ สามสองอุ้ยมันอ่านหน่อยมันเปิดเปิดหนังสืออ่านโอเคครับผมอย่างนั้นแหละพร้อมสามสองยิ้ม มองกล้อง ยิ้ม สวย อ่ามือนี้กระเป๋าไว้ โอเคบิดหน้ามาทางนี้นิดนึง โอเคครับผมมาพร้อมสามสอง อีกรูปหนึ่ง สามสองโอเคพี่ขอยืนตรงๆงั้นล่วงกับล่วงกระโปรงไว้เลย มาพร้อม สามสอง อีกรูปหนึ่งค่ะมา อ่าโอเคสวยสามสองอีกรูปหนึ่ง สามสองสวยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคอะไรอีก แปดร้อยโอเคครับคุณมือพร้อมสามสองหนึ่ง ตรงนี้นะ โอเคเอามา เงยหน้าขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวนะขออะไรนี้หน่อย ค้างไว้ โอเคใจมีความสุขครับ มีสีพิมพ์ โอเคมา สามสองหนึ่งอีกรูปหนึ่งค่ะมา สามสองหนึ่ง
มองหน้ากันหน่อย มองหน้ากันยิ้มเหมือนคุยกันเออ
มา ล้วงกระเป๋าไว้ล้วงกระเป๋าไว้ เอาสี่นิ้วเข้าไปครับ เช็คก่อน โอเคมาขึ้นตัวครับ ห้า สามสอง โอเคสวย มองกล้องหน่อยค่ะมาหนึ่งรูป ยิ้ม พี่ขอแบบกรีดหนังสือหน่อยเห็นมันนั่นปรึ๊ดไปเห็นไหม เออใช่ใช่ ได้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยกรีดหน่อย เงยหน้ามองกล้องเห็นไหม โอเคได้ สามสองอีกรูปหนึ่ง เอียงข้างมาเล็กน้อยโอเคครับผมมาสามสองอีกรูปหนึ่ง เงยหน้าขึ้น เบ้มา <laughs> เอาทางนู้นทางนู้นใช่ครับใส่หางคิ้ว
ด้านนั่นแหละ
โอเคครับผมดึงหน้ามาที่ โอเค สามสองอีกรูปหนึ่ง มือฝั่งนี้ล็อกกระเป๋าไว้ครับมา โอเคครับผมสองหันข้างมา โอเคสวยมาสามสอง มือฝั่งนี้จับหมวก ใช่ค่ะอ่ามือฝั่งนั้นล้วงกระเป๋าไว้ ใช่ค่ะสวย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ครับมาพร้อม สามสอง รูปหนึ่งนะ พร้อมครับมา สามสองหนึ่งขอมองไปทางนี้ด้วยกันครับมา มองสามสองหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ สวย โอเคมองกล้องค่ะมาพร้อมสามสอง อีกรูปหนึ่ง ขยับไปข้างหน้านิดนึงครับทีนี้
โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงได้ประโยชน์นะฮะ หรือว่าได้เทคนิคต่างๆไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เอาลงทางช่องเนี่ย คุณจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะ ผมจะอ่านข้อความทุกข้อความแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปละ สวัสดีครับ